บ้านหรือที่ดินนะครับ บ้านพร้อมที่ดินหรือที่ดินเปล่าที่ติดจำนองอยู่นะครับ ก็มีเพื่อนๆถามกันเข้ามาว่า ถ้าติดจำนองอยู่ไม่ว่าจะติดจำนองธนาคารหรือว่าจำนองบุคคลเนี่ยเราสามารถขายได้ไหมนะครับ เราสามารถธนาคารเนี่ยสามารถกู้แล้วมาซื้อได้ไหมสมมุติมีลูกค้าสนใจ แล้วกู้ธนาคารมาซื้อได้ไหมนะครับ ก็ตอบว่าได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านพร้อมที่ดิน หรือว่าจะเป็นที่ดินเปล่านะครับ ก็สามารถกู้ซื้อได้ปกติเลยนะครับ ไม่เกี่ยวกันเลยนะครับ ลูกค้าก็ไปกู้ธนาคารปกตินะครับ พอกู้ผ่านแล้วเนี่ยก็นัดกันนะครับ นัดกันเปลี่ยนมือจำนองนะครับเจ้าของเก่าเขาก็ได้รับเงินไปนะครับ เราก็ได้ส่วนต่างมานะครับ แล้วก็ธนาคารใหม่ก็เป็นเจ้าหนี้ใหม่ไปนะครับ เบื้องต้นประมาณนี้แล้วก็มีอีกหนึ่งเคสก็คือที่ดินนะครับ ที่ดินมีคนถามมาเยอะนะครับ เรื่องที่ดินเราเนี่ยติดจำนองอยู่สมมติติดจำนองอยู่1ไร่นะครับ แต่ว่าเราเนี่ยอยากจะเอาออกมาสร้างบ้านขายนะครับ เราจะทำได้ไหม <laughs> เราจะเอาออกมาแบ่งได้ไหมนะครับ จะทำยังไงนะครับ เราอยากจะติดจำนองแบ่งไว้ไร่หนึ่งอยากจะแบ่งสัก 4-5 แปลงแล้วก็สร้างบ้านขายเนี่ยได้ไหมนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ ไม่อยากจะบอกว่าได้หรือไม่ได้นะครับ อยากจะบอกว่าลองไปปรึกษาธนาคารดูก่อนนะครับ ว่าเนี่ย เรามีแผนอย่างนี้นะครับ อยากจะนำโฉนดออกมาเนี่ย มาแบ่งมาอะไรนะครับแล้วก็จำนองคืนเหมือนเดิมไปนะครับ พอจะได้ไหมลองสอบถามดูนะครับ แต่ถ้าเราทำดุมๆนะครับทำดุมๆเลยเนี่ย เวลาเปลี่ยนมือจำนองเนี่ยนะครับ เจ้าของใหม่เนี่ยเขาก็เอาไปทั้งแปลงเลยนะครับ ไม่สามารถมาแบ่งได้ตอนหลังนะ ถ้าจะทำก็คือต้องแบ่งให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ขาย แบ่งล็อกแบ่งอะไรสร้างบ้านให้เป็นหลังๆ แล้วก็ขาย บางคนถามว่าเนี่ยมีที่100ตารางวา อยากจะแบ่งทั้ง2แปลงที่ติดจำนองอยู่ เราสร้างบ้าน แปลงหนึ่งได้ไหมแล้วเดี๋ยวลูกค้ามาซื้ออะไรเงี้ยแล้วก็เก็บไว้แปลงหนึ่งอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะครับ เวลาลูกค้ามาจำนองเนี่ยมาซื้อเนี่ยนะครับ เราก็ต้องยื่นเอกสาร ยื่นโฉนดยื่นอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะเอาไปทั้งโฉนดเลย ถ้าเราไม่ได้แบ่งก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้ใครเรียนแล้วเนี่ยสามารถมาศึกษาหน้างานจริงได้เลยนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยเป็นที่ปรึกษาให้ด้วยมีอะไรนะโทรหาโทรคุยกันได้เลยนะครับ เป็นที่ปรึกษาให้ตลอดนะครับ เนื้อหาอัดแน่นอัดเต็มแน่นอน ใครอยากรู้ว่าสอนอะไรบ้างทักไลน์มาถามได้นะครับ สอนตั้งแต่มือใหม่นับศูนย์เลยนะ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ตั้งแต่เริ่มหาที่ดินวิเคราะห์ต้นทุนนะครับ เทคนิคหาช่างผู้รับเหมานะครับต้นทุนยังไง การตลาดยังไงนะครับ กู้เงินธนาคารทำยังไงนะครับ ก็คือสอนทุกกระบวนการเลยนะครับ สอนจากประสบการณ์จริงของผมเองนะ คอร์สปั้นเจ้าของโครงการรุ่น 18 นะครับ สอนสดวันที่ 11 ถึง 15 กันยายนนี้นะครับ เป็นการสอนไลฟ์สดในกลุ่มปิดนะ สนใจเรียนก็ทักไลน์สอบถามได้เลยครับ